เป้เอ่อมาผิดกันไหมวะ
พี่เขาเข้าไปเลย
พี่ขับเข้าไปก่อนถ้าไม่ใช่เราก็ถอยหลัง
แล้วก็ถามเดี๋ยวหมากัดอีก
วันนี้เป้มีภารกิจไปส่งรถให้กับคุณมังกรค้ำชู เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นรถอะไร ไปกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่บนทางด่วนบุรพาวิถีนะคะ ออกจากโชว์รูมสุขุมวิทมาช่วงเวลาประมาณบ่ายสี่โมง ตอนนี้เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ที่จะถึงจันทบุรี พาลูกชายของคุณมังกรไปส่งมอบค่ะสำหรับสมรรถนะนะคะ รถ Ford Everest คันนี้เรียกได้ว่านุ่มหนึบนะคะพวงมาลัยดีมาก เก็บเสียงดีนะคะนี่บอกได้เลยแล้วก็ภายในนะคะ ห้องโดยสารหรูหรา มากๆนะคะ กว้างขวางเหมาะกับเป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ
เป้เอ่อมาผิดกันไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม ใช่ไหมเป้ลูกค้าชื่ออะไร
ใช่
คุณคุณมังกร
เขามีไก่ไหมเขามีไก่ไหม
คุณคุณคุณมังกรป่ะ
เขาไม่ พี่ไม่ต้องลงหรอก
ไม่ได้ต้องลงก่อน
ไม่พี่อันตราย
เออ
พี่เขาเข้าไปเลย
พี่ขับเข้าไปก่อนถ้าไม่ใช่เราก็ถอยหลัง
แล้วก็ถามเดี๋ยวหมากัดอีก
ไปไกลนะโรงพยาบาลอ่ะ
เออหนูไม่ไหวแล้วนะเห็นไก่ยัง
พี่ถามหน่อยว่าพี่พี่พี่ไปเปิดกระจกหน่อยว่าคุณมังกรไหม
เนี่ยน่าจะใช่แหละ
และตอนนี้เป้ก็อยู่ที่บ้านของลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เจ้าของ Ford Everest Wildtrak พี่มังกรค่ะ ตอนนี้กำลังฟังการใช้งานอยู่ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่มังกรกันนะคะ ว่ารู้สึกยังไงในวันรับรถในวันนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่มังกรด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นดอกกุหลาบนะคะจะขออนุญาตสอบถามพี่มังกรนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการที่ฟอร์ดสุขุมวิท หกสิบสอง ค่ะ แล้วก็ให้เซลล์ปูเป้ช่วยดูแลในวันนี้ค่ะ
ก็เซลล์เป็นคนดูแลดูแลดี แล้วก็คือไอ้สินเชื่ออนุมัติง่ายอนุมัติไว
ค่ะ
ส่วนลดจัดเต็มครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่มังกรขอให้รถคันนี้นำโชคลาภมาให้
ครับ
เฮงๆรวยๆ เดินทางปลอดภัยนะคะ มีอะไรก็สามารถติดต่อทางโชว์รูมสุขุมวิท หกสิบสอง ได้ตลอดค่ะ หลังการขายเราก็ยังดูแลอยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ